วันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นเกมรถถังนะครับ เหมือนเดิมตามเคยนะครับ แล้วก็ผมมีเพื่อนใหม่แล้วนะนี่คือเพื่อนใหม่ใน Roblox นะ แต่ผมไม่พิมพ์นะผมพูดเอาขี้เกียจละ พูดใส่ไอ้แป้มนี่ โอ้โหโอ้โหเขาอัพเตรียมเลยเขาอัพเตรียมเลย หรอก ผมเพิ่งอัดเมื่อกี้ใครจะไปรู้ เอ้ยอย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่ง โอ้โหไป มาเร็ว ไปเร็วมาไว มาเร็วไปเร็วเหลือเกิน คนนี้ ฮะมาเร็วไปเร็ว มาเร็วไปเร็วมาก มาแค่วิเดียวหายไปเลย <laughs> หายเลยอ่ะหายเลย เฮ้ย เฮ้ย หยุดหายตัว หยุดทู เฮ้ยอะไรอ่ะอะไรอ่ะ โอเคยิงให้หมดก่อน อะไรเนี่ย เฮ้ย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยเฮ้ย อะไร เกิดอะไรเกิดขึ้นทำไมมันดูวุ่นวงวุ่นวายจังเลย ตอนนั้นผมไปฆ่าคนนะผมก็เลยเวลหนึ่งร้อยสามสิบนะ ไม่ต้องถามนะไม่ต้องถามกันนะว่าผมเวลหนึ่งร้อยสามสิบได้ไง มันฆ่าคนมาก็เลยเวลหนึ่งร้อยสามสิบแปดแล้ว ใครมันยิงตู้ เนี่ยผมเอาเป็นขั้นนี้ได้นะแต่ผมไม่มีตังค์ จนแล้วตอนนี้จนละหมดตูดแล้วเนี่ยมีตังค์แค่หมื่นเดียว คูณสี่เลยเหรอสกายดรอปเนี่ยนะ เอ้าเพื่อนผมหาย ผมบอกว่าอัดคลิปเราเพื่อนหายเลยอ๋ออยู่นู่น เขาน่าจะไปล่าคนของแท้เลยน่าจะไปล่าคนละ เดี๋ยวผมว่าผมจะรีสายแป๊บนึงอะ โอเคมาแล้ว โอเคผมกลับมาละ นี่จริงติ้ว เพื่ออัพสุขภาพกระสุนนะ What the hell What ไป โอ้ยแหลกโอ้ย ข้างนอกโคตรเดือดเลย ว่ามันโคตรแหลกเลย กันผู้ชมมันแหลกจริงนะโคตรแหลก มันแหลกไปไหนก็ไม่รู้อะ ว่าแหลกไปถึงกรุงเทพมหานครหรือมั้งอะโคตรแหลก โคตรแหลกเลยอะเพื่อนมันแหลกงัก แหลก แหลก โอเคตอนตอนเนี้ย <laughs> ยังไม่ดังหรอ อะไรวะเนี่ย เฮ้ย ตรงกลางงานหนึ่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 ง มีแค่สี่นัดเหรอหรือว่ามีหก หนึ่งสองสามห้านับไม่ทันน่ะ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด นับไม่ทันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเออก็เจ็ดนั่นแหละ เออก็เจ็ดจะไปนับทำไมล่ะ อือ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  เลยเอา วัด เสียงเกมหายอีกแล้วโอ้โห ผ่านมาเป็นชั่วโมงเสียงเกมมันหายอีกเหรอเฮ้ย ไม่เราเราว่าไม่น่าเกี่ยวกับเกมแล้ว ตะละเลโลตะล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 ะ เบามาก เบาจนไม่ได้ยินแล้วนะท่านผู้ชมได้ยินไหม เออได้ยินอยู่ มีเสียงกับไม่มีเสียงมันเกี่ยวกันเนาะ ก็ไม่เป็นไรอ่ะมันก็ไม่เกี่ยวกันนะ มันก็สนุกเหมือนเดิมมีเสียงไม่มีมันก็สนุกเหมือนเดิมอ่ะ แต่คนส่วนส่วนใหญ่ชอบเปิดเสียงนะ ของเราไม่มีเสียงอะไรเลย ไม่ได้เปลี่ยนเพราะคุณโกงคุณโกงอะไรล่ะเดี๋ยวฟ้องเลยนะเดี๋ยวฟ้องเลยข้อหาอ้างว่าโกง ข้อหากล่าวอ้าง ข้อหาอ้าง ไม่ได้กุไม่มีใครโกงอะไรทั้งนั้น คุณตัวอักษรพูด ฮะ ตัวอักษรพูดได้ What ไม่ อะไร ยินดีต้อนรับอีกครั้ง ไม่มีแคลส แคสติ้ง เพื่อ เออ ใช่ มันไม่มีไอ้ตารางนี้เหมือนเดิมเลย ผ่านมาเพิ่งรู้ ดังนั้น เยอะ มาโยอะไรอีกล่ะเนี่ย เฮ้ย เอ็งอย่ามาโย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 เอาเพื่อนหาย ท่านผู้ชมเพื่อนผมหาย เพื่อนหาย เอ็งมาทำอะไร มันก็กระสุนธรรมดาปะเนี่ย ยิงไม่เข้าเหมือนเดิม ตูตูตูเพื่อนเรายังไม่กลับมาเลยนะครับท่านผู้ชม U U T Y เบลออะไรอะไรพุ่ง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 ปิ้ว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 เพื่อนเราอยู่ไหนเอ่ยเพื่อนเราอยู่ไหนลมเพื่อนหาย เพื่อนหาย อ๋อเพื่อนยังไม่เข้า เออทักหาอยู่นั่นแหละเพื่อนยังไม่เข้า เพื่อนหายจริงมะเนี่ยเพื่อนก็เข้ามาอยู่ไม่ใช่เหรอ อาจจะกำลังอัปเกรดอยู่ก็ได้ใครจะไปรู้ เวลหกร้อยนำไปเยอะเลยนะเนี่ยเวลหกร้อยโอ้โหแล้วเขาใช้สายเถอะไม่มีใครใช้สายอื่นเลยนะเนี่ยนอกจากสายเนี่ยไม่มีคนใช้นี่จริงทำไมเพื่อนหายว้ายว้ายว้ายอีนี่ไงนี่ไงนี่ไงโย่กลับมาแล้วอ่ะถูกเลยเมื่อกี้คนเต็มอ่ะเนาะพิมพ์ไม่ได้พิมพ์ไม่ได้ ถูกแบนหมดโอ้ เออแต่เขาน่าจะรู้แหละ เออใช่ ไม่รู้อ่ะผมบอกคนไปทั่ว <laughs> แต่มันก็เพื่อนนะครับท่านผู้ชม มันบอกว่าไม่มีสิทธิ์เข้า วันนี้มาสนับสนุนคนให้ติดตามแล้วเนี่ยตรง <laughs> โคตรอัจฉริยะ ตอนนี้ ตอนนี้อัจฉริยะเกินไปละ อัจฉริยะมาไม่แต่ให้คนใน roblox ติดตาม <laughs> อัจฉริยะเกินอ่ะ โอ้เดี๋ยวปิดคลิป อี พี